ถูลองทากันดูก่อน อย่าไปอายครับถูทากันได้ปรึกษากันได้นะ เออไม่ว่าท่านจะ ชาลงปลายมือชาลงปลายเท้า อาการชาๆอย่าไปปล่อยทิ้งเอาไว้นะครับ เพราะอาการชาๆเนี่ยปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ย มันจะมีอาการนะครับ
เพื่อนครับ นี่คือวัดโกกกากนะครับ
เขาเรียกว่า
โบสถ์ที่สร้างใหม่นะครับรถสามารถลอดได้เลยนะครับ
อัมพฤกษ์อัมพาตได้ เพราะอาการปวดเนี่ยมันเป็นอาการเตือนครับ
นะครับรถลอดได้เลยนะครับเพื่อนๆ
ถ้าเราไม่รักษาปล่อยเอาไว้นานๆเนี่ยมันจะเป็นอาการชา
ครับ
ก็ลองถูลองทากันดูได้ฟรีนะเออถูทากันได้ฟรีครับ
สร้างใหญ่โตมากนะครับเพื่อนๆ
สนใจแบบไหนนะครับลองมาศึกษานะลองมาสอบถามกันดูได้
มาดูครับ
ดูแล้วครับนะครับ มีอาการปวดตามเส้นปวดตามเอ็น ปวดข้อปวดเข่า หรือว่าบางคนนี่มีอาการนิ้วล็อกเออนิ้วมันล็อก ก็ลองดูนะลองสอบถามดู
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปไหว้หลวงพ่อปู่กันนะครับ
วิธีการใช้ใช้ยังไงทำยังไง
ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ผมมาอยู่ทางเข้าแล้วนะครับ อันนี้เป็นโบสถ์เก่านะครับ เนี่ยเป็นโบสถ์เก่านะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ด้านหน้าโบสถ์แล้วครับ แต่ว่าตอนนี้พระท่านกำลังสวดมนต์อยู่ครับ ครับพระท่านกำลัง ทำพิธีกันอยู่นะครับ อันนี้ที่เห็นนั่นคือหลวงพ่อปู่นะครับ ที่เป็นที่เคารพของ ชาวจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปดูชมโบสถ์ใหม่กันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอไหว้พระแป๊บนึงก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมด้านบนนะครับ ครับแล้วนี่ก็เป็นด้านหน้าวัดนะครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือนะครับ ที่จะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ข้ามไปฝั่งมหาชัยนะครับ อยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับ นี่เรือตังเกนะครับ นี่นะมีเรือจอดนะ นี่ก็เป็นทางขึ้นชั้นสองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชั้นสองนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินได้มาครึ่งทางแล้วครับ ถ้าใครข้อไม่ดีก็เมื่อยนิดนึงครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาแล้วครับชั้นสองแล้วครับ แต่ว่ายังขึ้นชั้นบนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขายัง ก่อสร้างไม่เสร็จครับ ผมเหนื่อยเลย เดินขึ้นมา ครับ อ่ะ ขึ้นมาชั้นนี้ก็จะเห็นวิวฮะไกลๆ ฮะเห็นเรือฮะกำลังข้ามฟากไปครับ นะเรือจอดกันเต็มไปหมดเลย อันนี้คือแม่น้ำท่าจีนนะครับ อีกฝั่งมันย้อนแสงนะไม่ทราบจะเห็นหรือเปล่า ย้อนแสงนิดนึงครับ ไปทางนี้ก็จะไปปากอ่าวนะออกปากอ่าวนะครับ เนี่ยครับแล้วนี่ก็เป็นเรือประมงนะที่ก็จอดนะ จอดรอเวลาที่จะออกไปหาปลานะครับ ครับตอนนี้พระท่านก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับก็จะมีคนมากราบไหว้กัน ที่นี่ก็จะมีน้ำมนต์ไว้ให้ด้วยนะครับ ครับอันนี้คือองค์หลวงพ่อปู่ของเรานะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ลองดูครับ อาการที่ท่านเป็นอยู่
ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านหอยทอดนะครับ
ไม่ว่าจะปวดตามเส้นปวดตามเอ็นปวดแขนปวดขาปวดหลังปวดเอว
ตามผมมาเลยนะเพื่อนๆ
ก็ลองมาถูมาทากันได้ฟรีเลย หรือว่า
ครับวันนี้ตรงวันเสาร์ครับเพื่อนๆ
ท่านที่มีอาการคันๆเนี่ย
ตลาดนัดนะวันนัดนี้เป็นนัดใหญ่นะครับ
ลองดูสัก สามนาทีห้านาที
คนก็จะมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะหน่อยครับวันนี้ครับ
ดูว่าอาการคันๆเนี่ยมันจะหายคันไหม ลองกล่องไว้ เอากล่องไว้เนี่ย
นะ รอบๆ
ใช่เหรอ
ครับวันนี้ก็เป็นตลาดนัดวัดโกกากนะครับวันนี้ผมจะพามาชมหอยทอดนะครับ กระทะใหญ่มากนะ ขายห่อเท่าไหร่ครับเจ๊ ยี่สิบครับ ยี่สิบนะครับ ขายทุก ขายถึงวันอะไรครับ โทษนะฮะ ขายเฉพาะวันเสาร์ใช่ไหมครับ ครับ อันนี้นอกจากเจ๊เขาจะขายหอยทอดแล้วเขายังมี แฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะครับยี่สิบบาท
หอยทอดเท่าไหร่คะ ยี่สิบจ้า ยี่สิบบาทร้อนเลย
ที่ลุงเขาผสมให้แล้วนะครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ คุณลูกค้าครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ตามสบายครับตามสบาย
หอยทอดร้อนเลยพี่ หอยทอดยี่สิบเบอร์เกอร์ยี่สิบบาทเลยพี่ร้อนร้อน หอยทอดยี่สิบบาทเลยจ้า
โอเค เดี๋ยวจะจะจบคลิปแล้ว เดี๋ยวขอขอสัมภาษณ์โปรโมทร้านไปเลย เดี๋ยวเจ๊พูดไปเลยนะ หนึ่งสองสาม
ฟังไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจดมาให้ เดี๋ยวจดให้